ทั้งห้าคนนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายกับกระบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จที่ทุกๆคนได้ทราบไปก็สืบเนื่องมาจากการแถลงข่าวเมื่อวันที่สิบเอ็ดนะคะที่ผ่านมา ก็เป็นข้อเท็จจริงเป็นอันยุติละ ว่าหลักฐานที่ที่ได้ตรวจสอบไปเนี้ยมันมันเป็นเท็จ เราก็เลยเดินทางเข้ามาค่ะยื่นเรื่องให้มีการเร่งรัดในการเอาผิดค่ะกับผู้ที่ มีส่วนร่วมหรือว่าอยู่ในขบวนการเนี้ยให้ได้รับบทลงโทษนะคะ อ่า ก็สิ่งรู้สึกว่าการกระทำแบบเนี้ย อ๋อมันทำให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายกับทางทางเราซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงนะคะแล้วก็กระบวนการยุติธรรม หรือหน่วยงานต่างๆที่ต้องมาวุ่นวายอะค่ะเอ่อในการมานั่งตรวจสอบแล้วก็เปลืองสิ้นเปลืองในงบประมาณแผ่นดินหรือว่า ทรัพยากรบุคคลอะไรก็แล้วแต่ซึ่งแทนที่เรื่องจะดำเนินการไปตามกระบวนการที่ทางกระทรวงหรือทางหน่วยงานต่างๆได้ได้ดำเนินการไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับต้องมาสะดุดแล้วก็ ประชาชนเนี่ยให้ความสนใจในคดีนี้เยอะมากๆทางประชาชนที่ได้รับ เขาเรียกข้อมูลข่าวสารก็จะเกิดความสับสนนะคะ เกิดความสับสนในข่าวสารหรือว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดความแบบไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะซึ่งการเรียกร้องในวันนี้ก็อยากให้มีการเขาเรียกมี movement หรือว่ามีการแบบขับเคลื่อนนะคะในการแบบเอาคนผิดในกระบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จเนี่ยขึ้นมาลงโทษนะคะให้เป็นให้เป็นเคสตัวอย่างอะค่ะว่าเอ้ยอนาคตอะมันอาจจะมีแพ้ก็ได้ คุณสร้างพยานหลักฐานเท็จขึ้นมาแต่เรื่องจริงเขาไม่ได้ทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเกิดเขาติดคุกไปล่ะถูกไหม เออมันก็ไม่ยุติธรรมกับเขาอะค่ะซึ่งคนเป็นผู้ต้องหา คือเขาควรได้รับ บทลงโทษตามตามสมควรนะตามที่กระบวนการหรือตามความผิดได้กระทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้พยานหลักฐานเท็จที่สร้างขึ้นมาเนี้ยมันมัน มันมันทำให้เขาได้ ไม่รับความยุติธรรมอะเหมือนกับที่พวกเราโดนนะแต่ของเราก็ยังยังไม่ไม่ถึงสิ้นสุดอะเออเพราะว่าเราก็ยังมีการออกมาเรียกร้องหรือว่าใช้สิทธิ์ของเราอะแต่คนอื่นอะที่เขาไม่ทราบว่าเขาจะต้องไปตรงไหนทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยยุติธรรมกับเขาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ทางแซนแซนอาจจะมีข้อ เสนออะไรอาจจะพูดบ้าง
คือฉันคิดว่าในเรื่องนี้ค่ะ มันเป็นการที่ว่าเขาทำเพื่อประโยชน์ส่วนตน โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าจะเกิดผลร้ายยังไงกับคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ฉันคิดว่าเขาทำไม่ถูกอะค่ะ แล้วพวกเราได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการที่เขาทำหลักฐานเท็จชิ้นนี้ขึ้นมา เพราะว่าสังคมเข้าใจผิดทำให้เขาต้องหลุดประเด็นไปในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้เลย ทำให้ต้องลำบากหลายๆกระทรวงหลายๆหน่วยหน่วยงาน ซึ่งมันควรจะจบได้ตั้งนานแล้วในเรื่องนี้ค่ะ ยังไงก็รบกวนดูเรื่องนี้แบบแบบคิดวิเคราะห์ด้วยอะค่ะ ไม่ใช่ฟังอย่างเดียวค่ะ
โอเคก็ก็ตามนี้ค่ะอันนี้คือเป็นเป็นความในใจจากจากทางฝั่งเราค่ะ
ที่คิดวิเคราะห์ไม่ใช่ผมนะ ไม่ใช่นะ
<laughs> ค่ะ
ครับสื่อมวลชนมีคำถามอะไรจะถามไหมครับ
ค่ะอ๋อคิดแล้วว่าต้องโดนถามคำถามนี้แน่ๆเลยก็เอาคำว่า move on อ่ะของแต่ละคนอ่ะติ๊กไม่ทราบหรอกว่าเป็นคำนิยามยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องแยกเนาะว่าเออเสียใจก็ส่วนเสียใจ แตงโมอยู่ในเขาเรียกอะไรในความทรงจำอ่ะในจิตใจเราตลอดเวลาแต่ว่าชีวิตเราอ่ะมันมีหลาย part เออติ๊กคงไม่เอาเหตุการณ์แบบเศร้าโศกเสียใจหรือเลวร้ายหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์อื่นๆนะที่มันมันเกิดขึ้นกับชีวิตเราอะมาหยุดทุกอย่างในชีวิตเพราะว่าเราก็เป็นแม่เออทำหน้าที่หลายๆอย่างอะค่ะนะมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างที่เราต้องก้าวไปข้างหน้าเออก็แต่ละคนก็มีวิธีการจัดการกับชีวิตแตกต่างกันอันนี้ก็จะเป็นเวของติ๊กซึ่งภาพที่ออกไปมันเป็นงานวันเกิดของเพื่อนเอองานวันเกิดมันงานสังสรรค์นะคะเราก็คือก็ก็มีความสุขกับกับงานนั้นๆโมเมนต์นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนพี่ๆสื่อมวลชนจะเอาไปนำเสนอในแนวทางไหนมันก็เป็นอีกเรื่องนึงไงถูกไหมแล้วติ๊กไปโพสต์ในพื้นที่ส่วนตัวของติ๊กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนคนที่เข้ามาเห็นมาวิจารณ์บอกตรงนะคือถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปได้เลยซึ่งถ้าคุณเห็นแล้วคุณไม่ชอบคุณด่าคุณมีสิทธิ์ดำเนินคดีโดนดำเนินคดีนะคะเพราะว่าถ้าถ้าติ๊กเห็นหรือว่าฝ่ายกฎหมายติ๊กเห็นน่ะติ๊กก็ดำเนินคดีจนถึงที่สุดเหมือนกัน